สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี fc บุษกรสุขชนเนาะพี่น้องทาง fc ทีท่ติดตามบาลซุกจากไร้ไรบ่งไร้ไร่บอนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มือนี้เป็นคลิปที่สองของมือมือนี้้แล่นะพี่น้องเนาะคลิปก่อนเข้าไปหายาเหมือนหน่อยอยู่บ้านคิรี่้วก็เขาก็เลยเส้นตากลองมารีวิวบ้านที่ว่าอยู่ติดภูเขาเห็นไหมพี่น้องเด็กภูเขาข้างหลังบาลซุกคันเดเองเนาะก็ค,คือบ้านโศกกุงพี่น้องเมืองเสนะสมบูรณ์แขวงจับกระสักเนาะเมืองเดียวก็บาลซุกนี่แหละ ห่างจาก uh, ทางใหญ่ทางถนนเข้ามาหาบ้านนี่ประมาณ3กิโลเองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางมันยากนี่เพิ่งดิทางลงทางลงคลอยเนยาะเดย่าประสุกสิภาไปรีวิวพี่น้องรีวิวว่าบ้านเขาเป็นยังไงแต่ก็สิบ,บินโดรนให้เบิ่งน้ำเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิออกมาบินโดรนอยู่แถวนี้เพ้ง่งเจอไปบินอยู่ไหนเนาะเพราะว่บาบ้านเขาเป็นบ้านติดอ่าติดพูดว่าพี่น้องทางลงตะกี้ตอนบระุกมาบางปีก่อนๆเนาะที่กีนเนาะอันนี้เป็นทางลงแบบอ่า น้ำซออยู่นองันนี้ขเขาจมาแปลงไหมเึ็นทางล่งแบบเลยสะดวกสบายต้นแบบน่น้ำไปสิซอขึ้เก้าอยู่มั้งอ้าวซ้อนตั่ซ้นพี่น้นนนองเลยไรครับรหบกแข็มือลาฝนตกเียวเสียงื้อๆนะพี่น้องห็นอบอกซ้อไฟฟ้าพี่น,น,น้องเลยเขาเอาเนาะเอาเอาครับ เ่ามาหอด้ะก็จะนะไปพักรถไฟคนกปะจะะเป็นอาไร้า้าม,มันเป็นโลมันนะนเป็นโลกันลิกัน,นโอ้แท้นี่ก็มีแบบว่า สนาสมบูรณ์มีมูลมั่งมากมายปั้นหม้อลองให้จาดสารทำเพลียหลายหลาดูแห่งหวนใดผูด้ใดก็ว,ว่าหูจังสนาสมบูรณ์เป็นเมืองหนึ่งแพงจำภาษาเป็นเอกศิลป์สาวเมืองสนาสม มาดิกี่ฮะมันเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดีด๋ยวโอเคหมดเลยทางนี้มันจะไปเบื้องนะเขานี่มีเพื่อนอีกแล้วก็ไปเบืเ้องไหมน้องพี่เด้อพี่น้องเฮ้ยขอบใจจ้สขออธิบายแล้วกันเดินแบบง่ายดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคืจะไปทางไหนดีวะนี่เล็กน้อยข้าจ้ามีนู่นนี่หน่อยข้ายังกามออกนะคือต้องไป

สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เ <Best S 1> ราป็นอะไรแบบสบายด้วย tay với bọn quanh nha nó vâng nhuận nó vâng บางนายนยบังคับยนนี่บางคางบบ,าบ่อ,ยอยันนี้บังคับฮะน้่บังคับติหน่อยครอยากเห็นยนตรงนี้หรอเห็นหรติกหน่อยสอนจับเสระสอบเมื่อวั ซุกส,สีบินอันนี้ให้เบิ่งน,นับว่ามุมซูงของบ้านนี่เป็นจังไงเป็นบ้านแบบห้างห้างกันนะพี่น้องเลยจะได้อือืออ๋อบ้านมแค่นี้เองนี่เดี๋ยวนะ เทคโดนมีสัญญาณรบกว่านั่นมันือมีสัญญาณดา ທຸກວັນໄປທ້າ มมีมูลมั่งมากมายปั้นหมอลอให้จัดสรรทำเพนหลายล่าผูแห่งหนใดผู้ใดบ่าว่าหูจักสนาสมบูรณ์เป็นเมืองหนึ่ง ປັນໝໍດິบບໍ່ເຄີຍຂ້າໄປຊື້ບໍ່ເຄີຍຖານເົ້າປາຢັດໃສລອງເບິ່ງປັນໝໍລໍໃຫ້ຊື້ພອດມັນມາຕັ້ງແຕ່ເຫິງຄິ່ງບ່າງທາ เขาเกษียณออกมาอีกซัวอันหนึ่งนะเห็น้องเพราะว่ามันคือบาดมาอีกแบบตัวทุกข์ก็คือยู่ต่างแดนเนาะเพราะว่าอัไนทุกีบ้าทุกข์เคยมาม้วนนอนเห็นแล้เพราะว่าหูจักกับหลายคนมาก็อายน่าหูจักเบิร์ตแถวอายที่ว่าเป็นผัวของเสือรวงลูกของกว่าประสนั่นเองนะเพราะนี่เขามาแบบ แต่ว่าก็ยังใครกบานเฮ oh, yeah. oh, yeah. าอยู่โอ้ยเย่โอ้ยเย่โอ้ยเย่มันไปทางไหน,นมันไปทางไหนมานตึบตบตึบตึบตึบ๊บโอ้เนจนะเนาะดูน,นี่ันไ่ เดีลยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาางมันซดเ่นีกป่ะมุไปใยต่อปะอ๋มูนะจิบจาไปหยต่อไป่่าเนาะเอเออห้าเพะนย่บไเ้พระเมพระวรพยไนะ บุไปหนจางค่ะีขม้าใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวขวาเดี๋ยวใส่เดี๋ยวขวาเดี๋ยวใส่ไปตามห้อยดูเด้นนีอ๋ออ๋ออ๋อมาเพือนลังนีเกาะตะกี้ทััจจมีอันนี้เออเีเออียและเละออกไปยางแถวน่ะบ่ไปหาแ่หบ่ เวลาไปไายอยู่เบื่อหนาม้ยตืนเต้นะแล้วเราจะไปยังไงเดี๋ยวนี้มีพี่น้องทางนี้จะเป็นทางออกจากบ้านไปสู่หน้าข้จั่เนาะไปเคยมาตะกี้เขาเที่ยวมากซึ่งมันสม่ำเสมอมันเลาะซื้อเบะที่ไหนวะเมื่อเสดแล้วพี่น้องสมัครกันดูด้โฮมนะ เป็นจะไรเด้เนาะพี่น้องคลิปมือนี่ค่ะคอยคอยเองยังหูซึ้กว่าแบบ,บมันบ่คอยหมวนเนาะเพราะว่าอ่ามันขาดการยังเกาะขาดการเว้าขาดการอธิบายเนาะเพราะว่าแาขาดการลื่นไหลนะน่ะองทีเราซุกผ้าไปเนี่ยเราซุกข,ขี่รถเข้าไปปื๊บเดี๋ยวกับมาปุ๊บเดี๋ยวเอาไปฝุนเลยก็เรียกบยกบมาเบื่อสนานเนาะพี่น้องคลิบเนี้น่ยขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง่าคลิปนี้มันบ่คอยได้ละเอียดจ้าแจ้งภายนเนาะเพราะว่า ยัง้งเพราะว่บาบลาซุกโบ่ค่อยหูจักกระเพ่นะแต่ว่าบลาซุกยังบ่มีขาดความสามารถยังขาดความสามารถที่แบบว่าไปถามผู้คนนะเออเขาไปถามเขาไปสัมผัสจะสั่นจะสีเนาะแล้วปาซุกก็ดีค่อยฟึกฟึกไปเนาะพี่น้องนลครับก,ก็ที่บ่อห้าเนี่ยก็ะยานเลยวา่เา,า,า,าเออห้ามัดจักมาแต่ไสนะถึไปถามจะสั่นจะสีเนาะมันก็นต้องเกรงใจเพันแน่เนาะพี่น้องห้าสิไทายเขาเอ,ยอยียงัาน กพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องว่าเออยังขาดยังอยากให้เพิ่มเติมยังสั่นยังสี่กอคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเสริมสื่อๆหอกพี่น้องกัสีบลอนดนเป็นอะไก็ขอเถือขอไปงนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจขอสู้กเด้อบ๊ายบายหลังจากมาตะบานโสกุ้งพี่น้องเพิ่มเติมอีกเล็กน่อยกต่มันแบะเพื่อนป่าเนาะเพราะว่าเพื่อนป่ามันชียู่แคบท่าหนึกงอ่า มีจุดผ like, ่านไปผ่านไปเบนซึ่งว่าไปปากเซกับต้องผ่านเฮือนปะใช่ไนเมื่อแหวดินซื้อมื่อแซืู่เตือนน้องปติภาสกับมื่อแวะใช่ก็ประคังยกหราอว่าท่านเจบก้าคะวมา พี่น้องได้นทุกซันหลวงพงปาก็เกมทำให้กินดอะสวัสดีถือวีดีทีมันนกไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายชื่ออันนี้ไว้เนาะไว้พี่น้องเลยซื้อผากันฝนไหวเพราะว่าท่านเจติดแบบว่าออกเดินทางนะขันพลโดนเข้ากัเพ่อเดทไทยเนาะเออเพ่อเดใส้ย่าง ได้ใส่ได้วกัเต็มเเออนี่แหละเอได้่้อมีฮะชื่อแบบมีแกนไม่จะไครับัวตัวนี้เละัวมหมอันนี้อีคนนึงคนางข้างหลังกับนมุดเขาข้างหลังอะไรวมมุดสิฮะบุก

โตวบห้าพันกีบแปดสับ้ชมไปไปไปเมื่อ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 ไปข้าไหนนู่นครับตอนนี้เขากลังจะซื้อของปลาครับมีหลายจะชิมกระเจี๊ยกุตี้มนร้อหมีหายอย่างนะทุกคนถานอย่าเราได้วเลือกเทนนิสตัวแปดสิบมีอะไรตัวแปดสิ ชอบงานดิแทรอานกมีจับขาดนี่แซนหากระบมาณสีหาหลอดนุ๊กจนเก็บประเทิงไม่ิป็จกตลอดนะมากมือเดียวมันประเทิง

นี่เออเนี่ยมันบ่พอ kênh ได้สิมา

แข้งแต่ระวังเงีมนบาทมันลงนนะพี่น้องเดชมาเลยล้มไหวลงมไหวลงมี้ลงมสองหมื่นหอดเมื่อกี้สามแสนหาที่ล่มหอด3ามแสนสามสัก